สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวพุดคาฟินอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิมาพาทุกคนมาเบิ่ง มาเฮ็ดบุญให้แม่กมใบเนาะ เพิ่นผู้ที่เป็นที่ฮักของลูกหลาน ที่ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดงานบุญแต่งเครื่องแต่งของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นมื้ออื่นเนาะ เฮ็ดงานบุญให้เพิ่น อันนี้ก็หมู่เพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องของแม่กมใบเนาะ เพิ่นก็มาซอยเวียกซอยงาน ซุมนุมกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อันนี้ก็กินส้มตอนกลางคืนเนาะทุกคน หิวส้มเนาะ อันนี้ก็ค่ำแล้วล่ะ ก็ยังพากันนั่งกินส้มอยู่ทุกคน ช่วงนี้ก็ยามมะม่วงน้อยเนาะ แซ่บ กินมะม่วงแซ่บเลยทุกคน ตอน 12 โมงกลางคืน เปรี้ยวเปรี้ยว อันนี้ก็พวกเฮากำลังยืนแส่เห็ดเนาะ อันนี้ก็ไอ้ยองยอสุดหล่อของเฮาเนาะ พระสวามีของจีจี้เนาะ อันนี้ก็คือเห็ดหูหนูเนาะ มากันนั่งแส่เห็ดหูหนูตอน 12 โมงกลางคืน อันนี้ก็คือมื้อต่อมาเนาะทุกคน อันนี้ก็คือมื้องานเนาะ อันนี้ก็คือพวกเฮานั่ง เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าบ้านอื่นเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด แต่อยู่นี่นะเขาเจ้าสิเป็นแบบว่าขายเบียร์เนาะ คือมีเบียร์ตั้งให้แขกแหละ แต่ว่าก็นั่งขายเบียร์ให้แขกเนาะ หลายบ้านก็บ่คือกันเนาะ อันนี้ก็คือเบียร์ที่เฮาสิมานั่งขายเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในงานเนาะ ก็มีลำวง มีตู้เนาะ แขกก็เริ่มมาแล้ว ก็เสิร์ฟของอยู่ของกิน คือสาวพุดก็มีหน้าที่มานั่งขายเบียร์ขายขนมเนาะ อันนี้ก็คือแขกที่เขามา แขกคนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือแบบเริ่มม่วนแล้วทุกคน อันนี้เพิ่นกำลังสิไปป่าช้าเนาะ เพราะแม่กมใบเพิ่นเสียอยู่ประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็คือยามกลางคืนเนาะ เบิ่งทุกคน ปาร์ตี้ว่าซั่น อันนี้คือเปิดเพลงแดนซ์เนาะทุกคนเนาะ ก็คือม่วนกันเต็มที่ ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตร อันนี้ก็คือตอนเช้าของเฮาเนาะ เฮาก็สิมาใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะ ใส่บาตรเฮ็ดบุญให้แม่กมใบเนาะ เมื่อคืนนี้ก็พากันม่วนเต็มที่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือข้าว พาข้าวเนาะ แต่งให้ครูบาเพิ่นฉันเนาะ อันนี้ก็คือพาข้าว พาข้าวเจ็ดพาเนาะ พาข้าวเจ็ดพาแปดพานี่แหละ อันนี้ก็คือเฮือนของเอื้อยไผ่ สาวพุดก็คือสิติดแคมเซเลยเนาะ ทางฝั่งทางนั้นเขาเจ้าก็ปลูกหมากสาลีเต็มเลยทุกคน บรรยากาศดีแฮงเนาะ ธรรมชาติ เฮาก็มานั่งใส่บาตรกันทุกคน อันนี้ก็คือกองบุญสี่กองเนาะ เพิ่นเฮ็ดกองบุญสี่กอง เฮาก็มานั่งใส่บาตร ฟังพระสวดเนาะ อันนี้ก็คนก็ยังบ่ได้มาหลายเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังอ่านรายชื่ออ้ายเอื้อยน้อง ผู้เฮ็ดต้นให้แม่กมใบเนาะ เพิ่นกะเริ่มยอพาข้าวมาให้พระแล้วเนาะ ก็จะที่อยู่ลาวก็คือสิแม่นว่าให้ผู้ชายเนาะเป็นคนยอพาข้าวพาน้ำให้ครูบาเนาะ ตอนนี้ก็คือพระกำลังเทศน์เนาะ กำลังสวด อันนี้ก็คือแม่กมใบของเฮาเนาะ นี่รูปเพิ่น พอฟังพระสวดแล้ว แล้วเฮาก็จะมาใส่บาตรเนาะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ เฮาก็จะมาใส่บาตรกัน เป็นงานเฮ็ดบุญน้อยๆ แต่แสนจะอบอุ่นและก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ และแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ การเฮ็ดบุญให้แม่กมใบ ลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย